North Photo สวัสดีครับ วันนี้ก็มีงานเข้ามานะครับ คือลูกค้าต้องการใช้เอกสารหรือว่าแบบฟอร์มเดิม แต่ว่าเนื่องจากแบบฟอร์มเดิมเนี่ยต้นฉบับอ่ะมันนานหลายสิบปีแล้วนะครับ มันถูกมันถูก ลบไปหรือว่าหายไปแล้วนะครับ ก็มีแต่ไฟล์เอกสารปัจจุบันอยู่นะครับ ก็ได้สแกนแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ ซึ่งให้ผมลบข้อมูลต่างๆออกนะครับ ให้เหลือแต่แบบฟอร์มเอาไว้เพื่อที่จะไปใช้งานต่อนั่นเองนะ อันนี้ข้อมูลในการนำคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสมมุติขึ้นทั้งหมดนะครับ เพื่อนำมาทำคลิปเผยแพร่กันได้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวของบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับ โอเค เมื่อเราได้ไฟล์ไฟล์ที่ทำการสแกนเข้ามาแล้วนะครับ แล้วตัวไฟล์มีข้อมูลต่างๆนะครับ อยากลบให้เหลือแค่แบบฟอร์มอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว North Photo นะครับจะทำให้นะครับ โดยที่ส่วนแรกนะครับ ผมจะทำการลบ ในส่วนที่หนึ่งก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นส่วน เขียนที่นะครับ ผมก็จะลบออกนะครับ เหลือแค่ รายจุดนะครับ แล้วก็ลบเวลาออก ลบวันที่ออกนะครับ ลบเดือนออกนะครับ แล้วก็จะลบพศออก ต่อมาก็จะมาลบในส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ ข้อมูลของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนเครื่องหมายเครื่องยนต์นะครับ ตัวถังนะครับ ก็จะลบออกนะ แล้วก็ปีสีก็จะลบออกนะครับ ชื่อ ชื่อหรือว่าข้อมูลของ ของข้อมูลเก่านะครับ ก็จะลบออกนะครับ ให้เหลือแต่ช่องว่างนะครับ ที่สามารถนำไปเขียนต่อได้นั่นเองนะครับ ก็จะลบออกให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเงินข้อความของจำนวนเงินนะครับ ก็จะลบออกให้หมด วันที่ต่างๆนะครับ ก็จะลบข้อมูลออกให้หมดนะครับ ก็จะ ลบออกให้เหลือแต่ข้อมูลที่เป็น ที่เป็นเอกสารเฉยๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปริ้นแล้วก็ไปใช้งานกันต่อได้นะครับ อันนี้ผมก็จะไล่ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลบไปนะ ลบไปให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่ช่องว่างไว้สำหรับเขียนนะครับ ผมก็จะลบไปให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าในส่วนไหนก็แล้วแต่นะ ให้เหลือแต่แบบฟอร์มนั่นเองนะครับ ก็จะลบออกไปหมดเลยนะครับ เมื่อลบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่แบบฟอร์มที่สามารถเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ ทุกอย่างทุกส่วนก็จะเป็นช่องว่างแล้วทีเนี้ย ผมก็จะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่ นำไฟล์หรือว่าแบบฟอร์มมาเนี้ย ให้เอากลับไปเป็นแบบที่สามารถนำไปพิมพ์แล้วก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้นะครับ โดยไม่มีข้อมูลต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ North Photo นะครับ ทั้ง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับผม